สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี
กำลังไป
กดเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้าเลยนอนได้ทั้งวัน เอาให้นัก
โจมตี ยีน่า
จงภูมิใจในตัวเราเหล่านักล่าแห่งแสง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
น่าเบื่อไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ
กำลังไป
จงภูมิใจในตัวเราเหล่านักล่าแห่งแสง
ถอยก่อน
First blood!
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
Dragon and Slayer have appeared.
หลบแบบรีเฟกวัยรุ่น
กดเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้าเลยนอนได้ทั้งวัน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
กลับไปหาพระเจ้าของแกซะ
โจมตี
An enemy has been defeated.
น่าเบื่อไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ
An enemy has been defeated.
Dragon has been defeated. Slayer has been defeated.
An enemy has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
น่าเบื่อไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย
โจมตีมังกรของเราถูกโจมตี
ระวังนะ เฮ้ยหยุดวิ่งหนีสักที
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An enemy has been defeated.
น่าเบื่อไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
หลบแบบรีเฟกวัยรุ่น
skill ultimate พร้อมแล้ว โจมตี
กลับไปหาพระเจ้าของแก
โจมตี โจมตี
You have been defeated.
เราจะแข็งแกร่งเมื่ออยู่ด้วยกัน เฮ้ยหยุดวิ่งหนีสักที
Ultimate! Shut down!
รู้สึกดีใช่ไหมล่ะ
Enemy double kill!
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
Ultimate. Your team has destroyed a tower.
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
โจมตี เทวดัส
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ระวัง Dark Slayer ให้ที
กลับไป หาพระเจ้าของแกซะ
Try to run away.
Slayer has been defeated.
ระวังนะ
เคลียร์ creep เลนกลางที ป้อมเลนกลางของเรา
Your team has destroyed a tower.
ถูกโจมตี
กดเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้าเลย นอนได้ทั้งวัน ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี
กำลังไป
Enemy ultimate.
Dragon and Slayer have evolved.
Shut down.
กดเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้าเลย
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
นอนได้ทั้งวัน น่าเบื่อ ไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี
Enemy bloodbath.
กดเยอะแยะวุ่นวายชะมัด
ขอโทษเราไปกันบ้าน
Shut down.
ไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้าเลย นอนได้ทั้งวัน
ต้องการกำลังเสริม
จงภูมิใจในตัวเราเหล่านักล่าแห่งแสง
An enemy has been defeated.
Dark Slayer has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
เทพจริงๆเลยเรา
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
โจมตี เซฟิส
จงภูมิใจในตัวเราเหล่านักล่าแห่งแสง
Holy Dragon has been defeated.
ถอย โจมตี ยีน่า
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี
ระวังพุ่มไม้ด้วย skill ultimate พร้อมแล้ว
น่าเบื่อ ไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ
รวมตัว
เฮ้ย หยุดวิ่งหนีสักที
Ultimate! An ally has been defeated. Onslaught! Shut down!
skill ultimate ยังไม่พร้อม
Enemy ultimate!
รวมตัว
เราถูกฝึกมาให้ต้องรอด
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Enemy onslaught. Enemy double kill. Your team has destroyed a tower.
Dark Slayer has been defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
เราถูกฝึกมาให้ต้องรอด
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An ally has been defeated.
เฮ้ยหยุดวิ่งหนีสักที
ถอย
You have defeated an enemy. An ally has been defeated. Enemy dominating.
ช่วย
An ally has been defeated. Shut down.
Nice assisting.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Aced. Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเราถูกโจมตี เคลียร์ creep เลนมังกรที
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
Infinite Slayer has appeared.
ฝากดูแลป้อม ด้วย
Prepare for the final battle.
ระวัง Dark Slayer ให้ที รวมตัว
Your tower has been destroyed.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
จงภูมิใจในตัวเราเหล่านักล่าแห่งแสง
รวมตัว
Infinite Slayer has been defeated.
ตัว รวมตัว
กฎเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้าเลย นอนได้ทั้งวัน
An enemy has been defeated.
กลับไปหาพระเจ้าของแก
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Enemy ultimate.
โจมตี
Shut down. Aced.
น่าเบื่อไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ
ฝากดู buff ฟ้าศัตรูที
Your team has destroyed a tower.
เยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้าเลย นอนได้ทั้งวัน เอาให้นัก เทพจริงๆเลยเรา เฮ้ย หยุดวิ่งหนีสักที
Executed. Victory!